ป้ายป้ายป้ายนี้ผมใช้มา กี่รอบแล้ว สิ้นแล้วสามปีแล้ว
ก็จะบอกวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ก็มี มีการประกาศนะฮะให้ ยกเว้นดอก
สองเส้นทาง ที่จะก่อให้เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า นับจากวันนี้วันที่สถานการณ์โรคระบาดควบคุมได้ดีในระดับหนึ่งแท้จริง การจัดงานสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด จึงนำแนวคิดกัญชานำไทย
แพทย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีในนามข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีมีความยินดีที่ได้รับเกียรติจากท่านนายแพทย์ประพนธ์ ตั้งศรีเกียรติกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ
ที่เป็นไปตามนโยบายของท่าน รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลนะ
บ้างนะครับเพราะว่าที่ผมพูดจะพูดไปครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของ การสร้างของการนำไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามียาตำรับที่เข้า กัญชาเข้าไป
สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุก ลำต้นช่อดอกและเมล็ดนะคะทั้งนี้การปลูกกัญชาตามหลักวิชาการและองค์ความรู้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเขตอำเภอวิหารแดงค่ะทั้งห้าสุขภาพส่งต่อรายได้ของผู้เกี่ยวข้อง ตลอดห่วงโซ่มูลค่าอันเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยจากที่เราได้รับชมวีดิทัศน์เมื่อสักครู่ตอนก่อนเข้าสู่ในส่วนของพิธีเราจะเห็นได้ว่ากลับมาใช้พืชสมุนไพรในการใช้รักษานะคะต่างๆแล้วก็มาและเศรษฐกิจค่ะเราจะเห็นได้ว่าทุกภาคส่วนนะคะร่วมกันบูรณาการค่ะขับเคลื่อนให้แพทย์ทางเลือกของ
มันที่ใช้แล้วมีปัญหาต่างๆห้องโรงพยาบาลถือว่าไอ้ค่า ที เอช ซี แต่ละครั้งมันมันไม่ได้วัดแต่ไปกรมไม่วัดทุกล็อตนะครับ
คนเก้าแสนคนรอใช้อยู่ครับก็เลยยังไม่กล้าประชาสัมพันธ์ป้ายป้ายป้ายนี้ผมใช้มา กี่รอบแล้ว
สิ้นแล้ว
สามปีแล้ว มันมันมันมี มีกรม
แต่ถ้าเราจะบูเราบูเราไม่เหลืออะไรแล้ว
หิวแหละตอนนี้ที่สองชวนผมบอกแล้วพี่วิ่งกับผมดู ดูบอกแล้วไม่ได้วิ่งกับผม
เบียร์นะ
<laughs>
ครับเป็นการบันทึกลงนามข้อบันทึกลงนามข้อตกลงนะฮะระหว่างวิสาหกิจชุมชนในเขต พื้นที่อำเภอวิหารแดงนะครับกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะฮะ ว่าเราจะมีความร่วมมือกันนะที่จะ ทำนำพืชกัญชา นะมาเป็นพืชเพื่อการแพทย์ เพื่อสุขภาพและเศรษฐกิจนะซึ่ง ในวันนี้เองนะฮะก็มีท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและทาง ทีมวิสาหกิจชุมชนในเขตพื้นที่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็คงจะเป็นต้นแบบในการ ปลูกแปรรูป แล้วก็การที่จะ ใช้นะฮะทีนี้การปลูกนี่เองเนี่ยแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกัน
ตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ ทีมงานผู้บริหารของสภาจังหวัด สระบุรีนะครับที่ จะไปเชื่อมโยงกับพื้นฐานวิสาหกิจชุมชนหรือที่มาจากเกษตรกรในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ ประสบความสำเร็จนะครับกรมก็จะ เคียงข้างและก็ยินดีที่จะมาทำ เอ็ม โอ ยู ใน ฉบับต่อไปหรือในครั้งต่อไปกับวิสาหกิจชุมชนอื่นๆถ้าเกิดว่าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีจะมีการลงนามเกี่ยวกับในเรื่องของการ ผลิตหรือปลูกกัญชาทางการแพทย์เศรษฐกิจและสุขภาพนะครับขอบคุณ